ไป
ไปเข้าโรงเรียนเลยนะ
เร็ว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 
เร็ว
เร็วได้ทุกคนเด้อได้ทุกคนเด้อ น้องอนุบาลสุดท้ายก็ได้เอาเร็วพี่ๆเป็นตัวอย่างก่อน
เดินไวหน่อยค่ะ ไวหน่อยค่ะ มาค่ะ
ตาก้มหัวแล้วเดินเลยนะครับยกมือเดินเลยยกมือเดินผ่านเลย
ยกมือไหว้ด้วยนะ มาค่ะ ไป โรงเรียนค่ะ
โอ้โชคดีมากเลยเนาะเอาเมตตา เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ด้วยนะ
ค่ะ
น้ำมาให้เดี๋ยวกินกีฬา เดี๋ยวมีกีฬาเดี๋ยวให้น้ำมา
ไปค่ะ
ตอนนี้
เดินไวๆค่ะลูก
ได้ไหมให้หลวงตาวิ่งเลยให้หลวงตา ไปนิด
เราพูดแทนหลวงตาไม่ได้หรอก
ไวๆค่ะ เดินไวๆค่ะเข้าไปในโรงเรียนเลยนะคะ ค่ะ ยกมือไหว้ด้วยค่ะ ค่ะ สาธุด้วยค่ะ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด อะไรคะ หนูมีลูก100 กว่าคน รักษาศีลลูกขนาดอ่ะ ค่ะ
เรียนโอ้ได้พอ
ค่ะ ไปค่ะ ครูต่อเลยค่ะ
อ้าว
ครูต่อเลย
คุณแม่เลยคุณแม่เลยทีนี้
ครูมาต่อเลยครูมาต่อเลย
โอ
เคเนาะโอเคเอา นี่เป็นผอบอก โอ้ผอเอา